มันคือตัวอะไรฟ้า คือตัวอะไร
เต่า
ไม่ใช่ มันคือตะพาบน้ำ ทำไมใหญ่บึกบึกบึกจังเลย ของเราถ้าไม่หายก็ต้องตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่แบบนี้แหละ
มันคือตะพาบน้ำ
โอ้ย เป็นคู่สวยจังเลย แป๊บหนึ่งนะคะ
โอ้อันนี้คือไม่เห็นตอนแรกเลย
โอ้ ทำไมใหญ่ๆอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวฟ้า
แม่ อันนี้คือไม่เห็นเลยนะ แต่พอมารอบสองนี่
โอ
อันนั้น้กระดูกคืออะไร
ใหญ่มาก มีแต่ใหญ่ๆอ่ะ นี่เล็ก
อันนั้นใหญ่มาก อันที่ปิดไว้
เหรอ
แต่อันเนี้ยมองไม่เห็นเลยจริงๆ
อันนี้ อ๋อ
นั่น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 
อยู่ในทราย โอ้ย อันนี้คืออะไร คือพันธุ์มันคือ
ไปดูกัน
ไม่รู้ <laughs> หนูไม่รู้